สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สวนลุงเล็กนะคะ นี่ค่ะ ลุงเล็กค่ะ อันนี้ยืนทำอะไรคะเนี่ย
อ๋อมะม่วงครับนี่ครับมะม่วงมะม่วงนี่คือการเสียบยอดนะครับ
เสียบยอดเหรอ
ครับเอามะม่วงธรรมดามาปลูก แล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้พันลูกใหญ่ พันเก่าแก่ที่นี่มาเสียบยอดครับ
ไหนเสียบตรงไหน
เสียบนี่ครับ เสียบนี่ครับ
ไหน
นี่ครับ เสียบมันนี่ครับ
นี่นะคะตรงตำแหน่งนี้แล้วก็ขึ้นแล้วด้วย
เนี่ยครับเสียบ เสียบยอดขึ้นแล้วนี่ครับ กิ่ง แล้วนี่ก็เสียบยอดนี่ครับ
นี่กิ่ง
นี่ครับ
โอ้ทำไมต้นหนึ่งมันมีหลายอันน่ะ
นี่ นี่ครับ เสียบยอดเหมือนกันครับ นี่เสียบ
นี่ค่ะทุกคนตรงนี้
อ่า เสียบยอด กิ่งนี้ก็เสียบยอดนะครับ
อันไหน กิ่งไหน
นี่ครับนี่
อ๋อ กิ่งข้างล่างก็เสียบยอดนะคะนี่
เสียบยอดทั้งนั้นแหละครับ
โอ้เก่งมาก
สามกิ่งแล้วครับ
หนึ่งหนึ่งต้นมีสามกิ่งเหรอคะ
มะม่วง ค่ะมะม่วงพันลูกใหญ่ๆมาเสียบนะครับ
แล้วนี่
น้ำดอกไม้พันลูกใหญ่
อืม
ๆ นะครับ
อ่ะแล้วต้นฐานมันเป็นอะไรอ่ะ
ฐานเป็นมะม่วงเม็ดมะม่วงธรรมดามะม่วงอะไรก็ได้ ที่เราปลูกไว้
อืม
แล้วก็เอามาเอามะม่วงพันธุ์ดี เอายอดมาเสียบ ยอดมะม่วงพันธุ์ดีมาเสียบ
อืม เก่งจังเลย
มันก็จะขึ้นงามอย่างนี้ครับ นี่ครับ
ไปไปเรียนรู้มาจากไหน
ก็จำจำเข้ามานะครับ ผมก็จำจำมาเกษตรก็ทำไง
โอ้โห
ผมก็จำจำเข้ามานะครับ
อันนี้คุณทำอะไรเนี่ย ถืออะไรคะเนี่ย
ถือถือพวกครับแซะหญ้าครับ
โอเค
ครับ
มีต้นไหนอีกไหมคะ ที่เกิดจากการเสียบกิ่ง
เสียบนะครับมีครับมีครับ เสียบไว้หลายต้น
เดี๋ยวเราตามเกษตรไปเลยนะคะ
นี่ครับ
โอ้มเละ
ต้นนี้ก็เสียบนะครับ นี่ครับ
ไหน
นี่ครับเสียบ นี่สองกิ่งสองยอดนี่ครับนี่เสียบครับนี่
ไหน นี่เสียบกิ่งนะคะ
เสียบกิ่งนะครับ
เออ นี่นี่ทุกคนเห็นไหมเห็นรอยไหม
นี่เสียบนะครับ
อ่าแล้วมีอันไหนอีก
นี่ก็เสียบนะครับอีกกิ่ง
แล้วนี่มันต้นอะไร
กิ่งนี้ก็เสียบต้นมะม่วงธรรมดาครับ เสียบเป็นมะม่วงพันธุ์ดีครับ
พันธุ์ดีอะไรม่วงอะไร
น้ำดอกไม้พันธุ์ดีนี่ครับ เสียบครับนี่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 ทางนี้
อืม น้ำดอกไม้เฉยๆหรือน้ำดอกไม้มัน
น้ำดอกไม้พันธุ์ดี น้ำดอกไม้พันธุ์ลูกใหญ่นะครับ น้ำดอกไม้เบอร์สี่ลูกใหญ่นะครับ
อื ม
พัน
นี่นะคะ พ่อพ่อเสียบกิ่ง
พัน
เดี๋ยวตามไปดูอีกดีกว่า แล้วน่ะแล้วแล้วมีต้นไหนอีกไหมคะ
นี่ครับนี่ก็เสียบครับ นี่ก็เสียบนะครับ
โอ้ทำเยอะนะคะ เนี่ย
หลายต้นครับ
อุ้ยนี่ค่ะทุกคน
นี่เสียบนี่ก็เสียบแล้วละครับ
นี่นี่นี่ก็ใช่ ใช่ป่ะ
นี่ไม่ใช่ อันนี้ใช่ครับ
อ่ะ
นี่ใช่ นี่เสียบนี่ครับ
อ่ะก็ใช่ไงอันเนี้ย
เสียบครับ
นี่นี่
นี่เสียบครับ
แล้วก็นี่ด้วย
นี่ก็เสียบ นี่ก็เสียบครับ
นี่ สุด
นี่ก็เสียบครับ เสียบยอด
มีไหนอีก
มีครับ นี่ครับ เสียบไว้หลายต้นนะครับ
ค่ะ อันนี้เราผ่านมาก็สามสี่ต้นแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตตามทางก็จะมีตะไคร้นะคะ แล้วก็จะมีต้นมะม่วงนะคะ รายทางนะพ่อไอ้ต้นนี้ต้นอะไรทำไมมันออกแค่นี้
สะเดาครับสะเดาตัดมันออก
อันนี้สะเดานะคะ
สะเดาตัดมันออกใหญ่
มีส้มโอด้วยนะคะ เนี่ย ส้มโอ
ส้มโอมะนาว
นี่ค่ะทุกคนเรามีหมดเลยนะคะค่ะตะไคร้ใบมะกรูด ถ้าจะทำต้มยำนี่ เราก็ไม่ต้องไปซื้อให้มันแบบว่า
นี่ครับนี่
เปลืองเงินเลยนะคะ
นี่ก็ต่อนะครับ นี่ก็นี่ก็เสียบยอดนะ
นี่ค่ะ
นี่ก็เสียบยอดนะครับเนี่ย
นี่ก็เสียบยอดนะคะ ทุกคนดูดูดูพ่อฉันเก่งไหมจ๊ะ
เสียบยอดนะครับ
โอ้ยยุงกัดค่ะ ไหนคะ
นี่ก็ตอนนี้ก็เสียบยอดนะครับ นี่นี่นี่
ไหน
ถ่ายนี่มาถ่ายนี่
ไหนอ๋อ
นี่ครับนี่ก็เสียบยอดนะครับ
นี่นะคะ เสียบยอดนะคะ ทุกคน
นี่ก็เสียบยอด
มีอีกไหมอ่ะ
นี่ไงเสียบยอดไปนี่ก็เสียบยอด
เฮ้ย เราเจอมะม่วงลูกจิ๋วตึ้ง
เอ้นี่ก็เสียบยอดนะครับ
นี่
นี่ครับ นี่ครับเสียบยอด นี่ครับเสียบยอด
นี่ทุกคนดูเสียบยอด
เสียบยอด
สุด สุดปัง
นี่เสียบยอดนะครับ
เฮ้ย อันจิ๋วน่ารักอ่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ก็เสียบยอดนะครับ นี่เด็ดออก
นี่เสียบยอดนะคะ
นี่เสียบยอด
เราจะเด็ดต้นที่มันเล็กๆออกนะคะ เพราะไม่ให้มันไปแย่งต้นใหญ่ที่กำลังจะเกิดนะคะ ทุกคน
นี่ก็เสียบยอดครับ
อุ้ยต้นนี้ก็น่ารักอ่ะ
นี่ก็เสียบยอดนะครับ นี่ครับ นี่ก็เสียบสองสองกิ่งครับ ได้สองกิ่งครับ
นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่
นี่ครับ
เยี่ยมเลยกับอีกกิ่งหนึ่งนะคะ
นี่
โอเคอันนี้เป็นมะม่วงอะไรอะพ่อ
พันดีหมดน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้เฉยๆ
เบอร์สี่
เบอร์สี่
พันพันคุ้มบางกระเจ้าเนี่ย
อันนี้เรามาอยู่ที่สวนลุงเล็กเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นไม้ที่เคยปลูกไว้กับพ่อ นี่เป็นแบบเพาะเม็ดนะคะ
ออกแบบก็มาต่อ
แล้วก็เราก็เดี๋ยวพอมันโตเราก็เอามาต่อกิ่งนะคะ
ยอดมาเสียบ นี่ครับ นี่ก็ยอดเสียบครับ นี่
นี่
นี่ครับ ยอดเสียบ
นี่อันนี้ก็ยอดเสียบค่ะทุกคนดูค่ะดูค่ะ
นี่ครับนี่ นี่ นี่ครับ เสียบไว้แล้ว
โอ้โห สุดเจ๋ง แล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตตามลายทางนะคะ
นี่
เราจะเห็นว่ามีเอ่อต้นมะระขี้นกนะคะ
มันละขี้นก
นี่ต้นอันนี้อะไรกะเพราเอ้ยโหระพาโหระพา
โหระพาครับโหระพา
นี่นะคะเดินมานะคะ ที่นี่มีไฟด้วยนะคะ ทุกคนพ่อต่อเอาไว้นะคะ ให้ช่างมาต่อเอาไว้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะสังเกตนะคะ อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะ วันนี้
นี่มีมะม่วงเลยครับมะม่วงเนี่ยมะม่วงครับ
อุ๊ย เราเจอมะม่วงแล้วค่ะทุกคน ลูกนะคะ ลูกมะม่วงค่ะ พ่อห่อไว้ พ่อหน้านี้หน้ามะม่วงหรือเปล่า
ไม่น่า
ได้ไหม
ได้ไหม
ไหนหนูแกะ
ไม่ได้
แกะนานนิดนึงค่ะ แทนแทนแทน ระวังหลุดนะ นี่ค่ะ
เอ
อันนี้ต้นมะม่วงอะไร
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้นะคะ น้ำดอกไม้เนี่ย เอ่อมันจะมี
หลงฤดู หลงฤดู
อ่า มันหลงฤดูมานะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบกินน้ำดอกไม้แบบธรรมดานะคะ ไม่ชอบกินน้ำดอกไม้มันนะคะ เพราะว่าเวลากินแบบแก่ๆใกล้ๆจะสุกเนี่ย มันอร่อยมากเลยนะคะ เอามาจิ้มกับน้ำปลาหวานนะคะอ่าห่อไว้
เอาห่อไว้เลยห่อเลยครับห่อไว้เลย
อันนี้ก็ใช่นะคะ
ใช
อัน่นี้ก็ใช่ นี้ห่อไว้นะคะ ไม่ต้องแกะนะ นี่ค่ะ แล้วก็กำลังออกช่อเลยค่ะอืมเก่งจริงๆเลย คุณมีวิธีสอนในการปลูกไหมคะ โดยที่แบบ เอ่อที่คุณเข้าสวนอยู่ทอนคุณทำยังไงคะ
อ้าวก็ปลูกก็ปลูกก็เอารองมาใส่ครับรองใส่แล้วก็เอาดินใส่ แล้วก็เอาไม้ลงแล้ว เอาต้นไม้ต้นพันธุ์ลง แล้วก็เอาดิน เอาตอกหลัก
ดูแล
ตอกหลัก
ดูแลให้ปุ๋ยยังไงบ้างคะ
ก็สักสี่สามสี่เดือนก็ให้ปุ๋ยสักทีครับ
ค่ะ เป็นปุ๋ยอะไรคะ
ปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักมั่ง ปุ๋ยเคมีมั่ง
โอเค
ก็แล้วแต่ครับ
นี่ ต้นนี้ก็คือมาปลูกกับพ่อนะคะ ต้นจิ๋วน่ารักไหม
กำลังขึ้นและกำลังขึ้น
เออ
พอนั่นเดี๋ยวมันก็เป็นต่อครับ ต่อต่อยอดแบบนั้น
อื ม
มันก็จะต่อยอดพอต่อยอดมันก็จะใหญ่
นี่ แล้วนี่ที่สังเกตเห็นก็คือ ส้มโอ
ส้มโอจิ๋ว นี่ครับ นี่ก็ต่อยอดครับนี่
ส้มโอจิ๋วอะมาดูต้นนี้นะคะ
นี่ก็ต่อยอด
ต้นนี้เราก็ต่อยอดนะคะ โอ้โหตอนนั้นมาอันเล็กนิดเดียวตอนนี้โตแล้วนะคะเนี่ย
นี่ นี่ นี่ต่อยอดเหมือนกันครับ
นี่
นี่หันหันมาตรงนี้นี่ก็ต่อยอดครับ
นี่ นี่ต่อยอดตรงนี้นะคะ โหเก่งมากเลย โอเค มีตรงไหนอีกไหมคะสวนคุณ
หมดแล้วครับเฉพาะมะม่วง
เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันดีกว่าไหมคะ อันนี้ร่องแรกนะคะ ต่อมาเราไปดูอีกร่องหนึ่งนะคะ ทุกคน ในระหว่างทางเราก็จะเห็นว่าโอ้มีบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำนี้เป็นน้ำอะไรอะ่ะ
น้ำจืดครับ น้ำจืด
เป็นน้ำจืดนะคะเอามารดน้ำต้นไม้ได้ไหม
น้ำฝนครับ ได้สิ
นี่ระหว่างทางเราก็จะผ่านต้นไม้ อุ้ยตะไคร้เต็มเลย อันนี้คุณปลูกไว้ปะคะเนี่ย
ตะไคร้ ตะไคร้ปลูกไว้ครับ
โอ้โห งามมาก
ตะไคร้ปลูกไว้
โอ้โห งามจริงๆ
มีส้ม
นี่
มะนาว
และที่สังเกตในสวนนี้นะคะ ที่เราเห็นก็คือมีมะนาวแล้วก็ส้มโดยเป็นหลักค่ะ
ส้มโอครับ
อุ๊ย เห็นส้มโอแล้วค่ะ ลูกน่ารักมากเลยสองลูก อุ้ยสามลูก
นี่มานี่หลายลูกเลย
นี่อู้น่ารักจัง อุ้ยสี่ลูกว่ะพ่อ
สี่ลูกสี่ห้า
อุ้ยห้าลูก
เยอะแยะ
งามมากนะคะ นี่ต้นอะไร
ไหนไอ้นั่นกันแตงไทย
อ๋อ อันนี้ดอกสีเหลืองต้นแตงไทยนะคะ ได้กินได้กินแล้วนะคะ แตงไทยอะนะคะ
ให้กินไปเรื่อยๆ
นี่ออกลูกอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะคะ อันนี้เป็นแก้วขมิ้นนะคะ นี่ต้นนี้ แก้วขมิ้น
นี่ส้มโอนะครับ มาดูส้มโอ
ละต่อไปเราไปดูไปไหนนะ ไปไหนไปดูอะไร
ดูส้มโอครับ
ไปดูส้มโอนะคะทุกคน
ส้มโอปลูกไว้นี่นี่ส้มโอนี่ลูก
นี่มะนาวหรือเปล่า
ส้มโอ
อ๋อ เออว่ะ
นี่ส้มโอครับส้มโอ
เออจริงด้วย
นี่ส้มโอ
ส้มโอ ตอนแรกเห็นลูกเล็กๆ นึกว่ามะนาว
ทิ้งเลยเด็ดมาทิ้งนะครับนี่ส้มโอนะครับส้มโอเนี่ยส้ม่
เอาพ่อไปเด็ดทิ้งทำไมอะ นี ส้มโอนะคะ มันหลบมุมอยู่
ส้มโอครับส้มโอ
งามไหมคะทุกคนสวนของคุณพ่อค่ะ
นี่ นี่ส้มโออยู่นี่
อุ้ยออกลูกแทบทุกจะแทบทุกต้นเลยเนี่ย
ก็มีลูกแล้วนี่ส้มโอนี่ส้มโอ
เราตามคุณสมชัยไปดูนะคะ
เก็บไปหลายลูกแล้ว
ว่าโอ้โหเห็นหนึ่งเห็นหนึ่งลูก
นี่ออก
อุ้ยนี่เยอะเลย นี่ข้างใน
หลายลูกลูก
แล้วก็นี่
ลูกเล็กก็ลูกเล็ก
เดี๋ยวรอนะคะ ทุกคนอีกสักกี่เดือนถึงจะกินได้
อีกสามเดือนครับ
สามเดือนนะคะ ส้มโอก็จะกินได้นะคะ
นี่นี่ก็ส้มโอลูกกำลังเล็กๆเก็บ
อันนี้ confirm ว่ากินแล้วเนี่ย หวานนะคะ ส้มโอนะ กินได้หลายรอบแล้วนะคะ ที่พ่อปลูกมา นี่ส้มโอนี่ก็ส้มโอ
นี่ส้มโอนี่สวย ลูกเยอะกิ่งสวยกิ่งงาม
อะไรนะ
ส้มโอที่นี่งามสวย
คุณดูแลส้มโอของคุณยังไงคะ
ก็ดูแลเหมือนกันนะครับ ดูแลน้ำดูแลปุ๋ยดูแล นี่ครับปลูกใหม่ๆดูครับส้มโอแตกแล้วปลูกใหม่ๆแล้วดูนะครับถ่ายนี่ปลูกใหม่ๆนี่
นี่
นี่ปลูกใหม่นะครับ
เพิ่งปลูกได้เมื่อไหร่คะเนี่ย
ทักครึ่งเดือนครับ
ครึ่งเดือนนะคะ งามเชียว
นี่
อุ้ยแล้วเราก็หันมาเห็นถุงถุงอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ
นี่ฝรั่งกิมจูก็พอไว้ครับ
ไหนคะ
อร่อยมากครับฝรั่งกิมจูครับ
อุ้ยไหนเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมคะเนี่ย แต่อยากบอกว่าฝรั่งกิมจูบ้านพ่ออร่อยมาก
ลูกยังเล็ก อร่อยมากครับหวานอร่อยครับ
เคยเอามากินแล้วแช่ตู้เย็นไว้ หวานกรอบ
เนี่ย ลูกกำลังเล็ก ๆ อยู่ครับ
ลูกจิ๋ว
ลูกเล็ก ๆ
อยากเห็นน่ะ
อยากเห็นแล้วครับ อยากเห็นนะครับ จะเปิดให้ดูครับ มันอร่อย
อ้าวพ่อไม่ห่อนี้ด้วยอ่ะมันเปิดมันโตแล้ว
เดี๋ยวจะห่อลืมลืม เดี๋ยวจะห่อแล้วเราก็จะห่อจากลูกเล็กๆครับพอลูกใหญ่แล้วหนอนมันจะกินครับห่อลูกเล็กหนอนไม่กินนะครับ
อืม เราจะห่ออุ้ย
นี่ครับ เนี่ยห่อได้เริ่มห่อได้แล้วครับ เนี่ย
อุ้ยทุกคน อยากกินน่ะ
อยากกินไม่ได้ครับ เพราะว่าลูกยังเล็กครับ
<laughs>
ต้องห่อก่อน
แต่ฝรั่งบ้านพ่อบอกเลยว่าอร่อยมาก
อร่อยหวานอร่อยมาก
อร่อยหวานแบบ อร่อยอ่ะ อืม
กินเพลินนะครับ
กิน
เชาะใส่ชามแล้วกินเพลินนะครับ
กินเพลินเลยใช่ปะ
ฝรั่งเนี่ย อร่อย
ดูนะคะ โหยมีตั้งหลายอันแสดงว่ามันต้องเยอะมาก
อร่อย เต็มเลยดกเต็มเลย
อีกกี่ อีกกี่นานไหมกว่าจะได้กิน
สองสองเดือนสองเดือน
สองเดือนเดี๋ยวจะมากินนะคะ
อร่อยมากครับฝรั่งนี่ส้ม
อันนี้เราก็ อุ้ยพ่อใช่ลูกมันเอาไหมเอ๊ะใช่ปะวะ
อะไร
เนี่ย ลูกฝรั่งปะ
ฝรั่งนั่นเนี่ย
เฮ้ย
ไหน
นี่พ่อต้องมาห่อแล้วนะ
เออลืมห่อ ดก
นี่ก็ใช่
เออ
นี่นี่
เออ ใช่งั้นนะเนี่ย
จิ๋วจิ๋ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาหอบพรุ่งนี้
นี่ก็ใช่
ฝรั่งนะครับ
นี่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 กำลังเล็กๆ นี่ด้วยนะพ่อ
อืม
สองอันเลย
อืม นี่ปลูก ปลูกเดือนเดียว
นี่อะไรคะ
ไม่ไม่ถึงเดือนเนี่ย
นี่ต้นอะไรคะ
ส้มโอครับ
ส้มโอเหมือนกันนะคะ
ครับ งามนะครับ ปลูกปุ๊บจะงามเลยครับ
งามมาก อันนี้สวนลุงเล็กนะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่เพชรหึงซอย 14 นะคะ เราสามารถมาปิ้งย่างกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะชวนเพื่อนมาปิ้งย่างที่สวนนะคะ บรรยากาศดี แต่กลางวันร้อนนะคะ ทุกคน อย่าไปกลัวค่ะความร้อน อยู่ใต้พระอาทิตย์อย่าไปกลัวค่ะ คุณจะหาบรรยากาศดีๆ แบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ ดูสิคะ คุณมองไปมันมีแม่น้ำเอ๊ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
น้ำ
น้ำไม่ใช่ไม่ใช่แม่น้ำเนาะ
น้ำน้องร่องน้องร่อง
ท้องร่องเออท้องร่อง
อ่าทั้งร่องมีปลายครับดูทั้งร่องมี
มีปลาด้วยนะคะ ถ้าใครอยากมาตกปลาก็ตกไปเลยนะคะ นี่พ่อกำลังจะให้อาหารปลาเรามาดูกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะหุยเฮ้ยมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะ
ดูทุกคน ปลาอะไรอะ
อันนี้
ปลานิลนะ อุ้ยเดี๋ยววันหลังจับปลามากินดีไหมเนี่ยสงสารมันนะ
เออนี่ครับข้างล่างมีปลาครับ
เราไม่กินเธอหรอก เราแค่จะดูเธอเฉยๆ
มีปลา มีปลานะครับ
ผู้ใหญ่สปอร์ตใจดี <laughs> นี่นะคะ อาจจะไม่เห็นปลา ยุบยับยุบยับเต็มไปหมดเลย ต่อมาเราไปดูส่วนที่สามกันไหมคะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ แค่ท้องร่องคันแค่นั้นเอง ไป พาไปเลยค่ะ เฮ้ยมะนาวมะนาว
ข้างหน้าครับนี่โอ้โหลูก
นี่ค่ะทุกคนมะนาวไร้เม็ด
นี่เนื้อนี่
ดูหุยดกมาก
ลูก เนี่ย
อืมอุ้ยลูกใหญ่ นี่ด้วย มะนาว
เต็ม
มะนาวลากดิน
มะนาวไรเม็ด
มะนาวไร้เม็ด คุณดูแลมะนาวไร้เม็ดของคุณยังไงคะ
เหมือนกันนะครับ เหมือนกับส้มแหละครับ ดูแลเหมือน
การให้น้ำอะไรอย่างนี้คือดูแลยังไงคะ
เหมือนกันครับเหมือนกันครับ เหมือนกันส้มมะม่วงเหมือนกันหมดครับ
อ๋อ
ดูแลเหมือนกันหมด
นี่นะคะ ทุกคนทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีพวก
อุ้ย เดี๋ยวดูแตงไทยแตงไทยสุกยังครับตรงนี้
อ้าว ไปดูแตงไทยเหรอ ไหนตามไปดู คลิปนี้คุณอาจจะมึนนิดนึงนะคะ ก็แล้วแต่ถ้าชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่อยากจะถ่ายไว้เฉยๆอะค่ะ มีโทรศัพท์ก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะคะ ทุกคนถ่ายไว้มันจะได้เป็นความทรงจำอะค่ะ ทุกคน โอ้ถ้าถ้าสมมติว่าทุกคนมาอยู่ตรงนี้นะคะ อยากจะให้สูดอากาศ
แตงไทยครับแตงไทย
ดีมากโหหุยอะไรอะ
แตงไทยครับแตงไทย
อุ้ยใหญ่จัง
เนื้อล้วนแตกเลย
เอาทำไมมันแตกอะพ่อไม่ได้มา
มันล้วนไง
ไม่ได้มาเก็บอะเหรอ แล้วมันกินได้ปะ
มัน กินได้ดิหอมเพิ่งลูก
ไหนไหนดมหน่อยอุ้ย
หอมทำน้ำกะทิ อร่อยมาก
เดี๋ยวถ้าได้ทำเมนูนะคะ น้ำกะทิแตงไทยแล้วจะมาให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้เดินตามพ่อไปเรื่อยๆนะคะ ไหน พาไปชมสวนอุ๊ย ก่อนจะพาไปชม เดี๋ยวจะให้ดูมี นี่มะนาว ลูกน่ารักไหมล่ะ นี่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 
มันเอาไรเม็ดนะครับ
มะนาวอะไรเม็ดนะคะ ถ้าจะคุณจะทำยำหรืออะไรคุณก็มาเด็ดมะนาวไปเลยนะคะ ต้องไปซื้อเสียดายเงินค่ะสิบยี่สิบบาทเดี๋ยวนี้ก็แพงนะคะ มะนาวค่ะ อ้าวพ่อจ๋านี่อะไร
ส้ม
อ้าวส้มพ่อเด็ด
มันอะไรเม็ดตัวนี้บานเลยสุก
อ๋ออ้ายเปื้อน ตามพ่อพ่อด้วย ไม่รอ beauty blogger เลย
กินแล้วเนี่ยกินแล้ว
เขามีแต่ beauty blogger นี่นี่ชาวสวนบล็อกเกอร์ นี่ ตามพ่อไปเลยค่ะ พ่อจ๋านี่ต้นอะไร
นี่สะเดาครับสะเดา
นี่สะเดา
สะเดาเตี้ยสะเดามัน
สะเดามันไหนชิมหน่อยดิ
คนชอบกินสะเดาแล้วครับสะเดา
ขอชิมได้ไหม
ได้ครับจิ้มน้ำพริกจิ้มน้ำปลาหวาน
เอาละ
อร่อยมากครับ
เอาละขม อือหือหือขมสุดๆ
สะเดาก็ขมสิครับมะละขมไหมมะละก็ขม
อันนี้คุณทำอะไรคะ เดินเดินไปคุณเก๊ะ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 
โอ้ถอนหญ้าไปครับ ดูหญ้าแล้วก็แทะแคะหญ้าครับ
อื้อหือ ขมอะ
มีหญ้าแคะหญ้าครับหน้าหญ้ามันขึ้นครับ
อืม
เขาขึ้นแล้วเอาลำบากครับ
คือพ่อเขาจะใช้เวลาเข้าสวนหนึ่งวันนะคะอื้อหือพ่อไม่ไหวถือก่อนจะกินน้ำผมปิดปีกินน้ำปะอืมสะเดาคือขมมากเลยนะคะทุกคน ไม่ไหว อ้าว อันนี้เป็นร่องที่สามนะคะ เดี๋ยวให้พ่อมารีวิวเนาะ อืม ปิดฝาอุ้ยอันนี้ลูกเต็มเลยค่ะทุกคน อุ้ยพ่อนี่ต้นอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยอุ้ยใบบัวบก
ใบบัวบก
ใครฟกช้ำก็มากินที่นี่ได้นะคะ
มะละ
มาเด็ดเอาเองนะ ไปต้มกินกันเอาเองนะคะ ที่นี่ไม่บริการเด็ดให้นะคะ อืม มาลงมาละใครอยากจะกินก็ตามน้ำพริกมานะคะ แล้วก็มาเด็ดเอาค่ะ นี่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 
ส้มนะส้มโอนู่นมีสองลูกติดดินเลย
อุ้ยเห็นไหมคะ มันแอบอยู่ เอ๊ะ มองไม่เห็นนะดิ นี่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 
ส้มโอมะนาวไร้เม็ดกินได้แบบมะนาวบ้าน
ส้มโอ มะนาวไร้เม็ดนะคะเยอะแยะมากมาย
เนี่ยลูกบ่ม บ่มมันลูก
อากาศดีมากทุกคน แต่ถ้ามากลางวันนี่คือโคตรร้อน นี่ อันนี้ก็จะมีส้มโอบ้างประปรายนะคะ เห็นไหมคะ ทุกพื้นที่อันนี้เราจะใช้อย่างประหยัดมากเลยนะคะ เราจะไม่เว้นให้ที่หนึ่งที่ใดว่างเลยค่ะ เราจะปลูกต้นไม้ทุกที่เลยนะคะ นี่ เป็นไงคะ อันนี้ยังไม่มีลูกเหรอคะเนี่ย
ยังไม่มีลูก มีบ้าง มีบ้างไม่มีบ้าง
อันนี้ส้มโอพันธุ์อะไร
ไหน
เนี่ย
มะนาวทั้งหมด
เอานึกว่าส้มโอ
มะนาวไร้เม็ดทั้งหมดเลยเนี่ยมะนาว
มะนาวนะคะทุกคน
มะนาวไร้เม็ด
ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นมะนาว เออ แล้วก็นั่นส้มโอหรือเปล่า
นี่ส้มโอ
ไหน
นี่นี่มะนาวหมดนี่ส้มโอ
มันคล้ายกันอะแยกไม่ออก
เดี๋ยวมันแตกเลยนี่
อุ้ย
แตกนะ
อุ้ยทุกคนดู มันแตกกิ่งอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย โอ้โห ดินเขาดีนะคะ เนี่ย ดินของคุณเป็นดินอะไรคะ
ดินซื้อครับ ดินถุงนะครับ
ดินถุงชื่อว่าดินอะไรคะ
ดินดินธิดาครับ
ดินอะไรนะ
ดินดินอะไรก็ได้ ดินอะไรได้ทั้งนั้นหลายยี่ห้อ
ได้ทั้งนั้นนะคะ นี่แล้วเขาก็จะมากำจัดวัชพืชอยู่ตลอดนะคะ เขาจะไม่ปล่อยให้วัชพืชมาขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะแย่งสารอาหารจากต้นไม้ของเขานะคะ และนี่ดูเราก็ต่อน้ำไว้นะคะ ไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้ นอกจากนี้นะคะมีผักสวนครัวอย่างอื่นอีกค่ะ นอกจากใบบัวบก แล้วก็นอกจากต้นมะระขี้นกนะคะ ก็มีใบกะเพรานี่
ใบกะเพราหัวละพาพริกขี้หนู
กะเพราโหระพาพริกขี้เออพริกขี้หนูไม่เห็นเลย
พริกขี้หนูกล้องนู้นกล้องแรกนี่มะระขี้นก นี่ครับมะระขี้นก
โอ้ยเดินเหยียบไปแล้ว
นี่มะระขี้นกนะครับ
แน่
มะระขี้นกเยอะแยะเลยครับ
มาลานกขี้
มะระนกขี้ครับ
นกขี้
โอ้ยคุณดินไปนู่นละเดี๋ยวเอาไปรถ
อะไรนะคะ
ไปขุดดินไปนู่นนี่โถไม่นู่น
ไปขนดินไปไหนนะคะ
เอาไปใส่โคนต้นไม้พวก
วันนี้เราก็จะตามติดชีวิตชาวสวนนะคะ อันนี้เป็นสวนลุงเล็กนะคะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็ติดต่อก่อนนะคะ คนคุณก็สามารถที่จะว่ามาเดินดูสวนได้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศจากชีวิตเมืองกรุงมาเป็นชีวิตของชาวสวนนะคะ สิ่งที่คุณจะได้อันดับแรกคือหนึ่งบรรยากาศที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็เราก็จะสัมผัสเห็นสีเขียวๆนะคะ เวลาคุณอยู่ในห้องแอร์คุณก็จะไม่มีเหงื่อใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากคุณอยากมีเหงื่อนะคะ คุณก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ คุณจะได้รับเหงื่อทั้งวันเลยค่ะ
ที่นี่เรียกเหงื่อได้นะครับ
ที่นี่เรียกอะไรนะ
เรียกเหงื่อได้นะครับ
โอเค ไหนเหงื่อ
นี่ครับ
ไหนเหงื่อ
นี่ครับเหงื่อ
นี่ค่ะ เยอะไหมคะ ของนี่ ไปไหน
ไปนู่นไปเดี๋ยวขนดินแล้ว
ไป เดี๋ยวไปขนดินดีกว่า
ปิดรายการแล้ว
เราจะปิดจ็อบแล้วนะคะ อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย มันดูโค้งๆ
อ๋อ นี่มักเมาเขาเรียกมักเมา
มักเมา
มักเมา ลูกมักเมา
มันเบอร์รี่
เรียกลูกมักเมา
ใช่ปะมันเบอร์รี่
พอทำไง ดีไหมสะอาดไหม
สะอาด ส่วนนี้สะอาดไหมคะทุกคน นี่ กล้วยเราก็มีปึ้ง อุ๊ย ต้นนี้โตแล้ว หนูจำได้ว่าต้นนี้หนูมาปลูกกับพ่อ
จะใส่ปลูกไว้หกเจ็ดต้นไง
นี่
ขึ้นหมดแล้ว
โอ้ยขึ้นหมดแล้วทุกคน
เดี๋ยวก็จะ
นี
ต่อยอด
่ เดี๋ยวรอให้มันโต โตกว่านี้นะคะ แล้วเราก็จะต่อต่อกิ่งมันนะคะ เป็นไงทุกคน บรรยากาศแบบนี้ชอบไหมคะ ถ้าชอบไว้ติดตามครั้งหน้านะคะ วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน พ่อมาบ๊ายบายหน่อย
จะลาไปขนดินใส่โคนต้นไม้ต่อนะคร
โอัเค
บ
เดี๋ยวไปช่วยนะ ไปแล้วทุกคน
ครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ